ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งนกไม้ที่ผมต่อได้ครับผม นี่คือนกไม้เด้อครับเด้อ นกไม้ติดชายทะเลครับผม ติดชายทะเล แถวชะอำครับผม มื้อนี้ออกมาต่อแถว ชะอำครับผม ก็มาเฮ็ดงานล่ะพี่น้องมาเฮ็ดงานแล้วก็เลยเอานกมานำครับผม พอสวยๆมาก็ ฝนตกครับพี่น้องฝนตกแล้วก็ ช่วงเที่ยงๆมาวันนี้แดดออกเห็นยินเสียงนกขันครับผมโอ้ยเสียงนี่กิ๊บเลยพี่น้องเอ้ย เสียงกลางไปไงเลยครับพี่น้อง แบบ ผมต้องสะดุ้งอ่ะได้ยินเสียงอ่ะ พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ สองตัวนี่ครับผม ตัวหนึ่งอะเสียงกลางไปไงครับผมตัวหนึ่งอะเสียงกลางๆเลยครับผม ผม อยากให้พี่น้องเห็นนะผมว่า เบิ้งซอยกันเอาพี่น้องเบิ้งซอยกัน นี่แหละครับผม ตอนนี้ก็ผมถ่ายกลางคืนนะพี่น้องเด้อกลางเว้นผม เฮ็ดงานครับผมไม่เวลาเบิ้งให้มาถ่ายให้เบิ้งครับผม นี่แหละครับ ใส่ไว้แล้วยังบ่ได้ถ่ายคลิปเลยครับผมคือฟังเสียงอย่างเดียว เสียงดีครับพี่น้องนกสองตัวนี้ ทั้งเสียงทั้งคารมพี่น้อง ผมสิลองช้ำเบิ้งครับพี่น้อง ผมสิเลี้ยงช้ำเบิ้งว่า เขาที่มีพัฒนาการไปทางไหนเพราะว่านก ทางนี้ผมบ่ทันเคยอยู่ครับผม ผมยังไม่เคยเลี้ยงเลยครับผม มันต้องลองครับพี่น้อง แต่บอกเลยว่าเสียงกับคารมนี่โอ้โห ผมต้องสะดุ้งอ่ะคนเสียงนกทุกคนคนเล่นนกนี่น่าจะรู้ว่า สะดุ้งหูเป็นแบบใดนี่แหละครับผม ต้องฟัง มันเลยครับพี่น้องเสียงมันนี่โอ้โหผมบอกเลยว่าอื้อหือเลยอ่ะ สุดยอดอีหลีพี่น้อง เบิ่งซอยกันพี่น้อง สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง ชัดบ่เนาะพี่น้องเอ้ยกลางคืนสิบ่ชัดปานใดดอกพี่น้อง เบิ่งขมุกขมัวจังหน่อย เสียงกับคารมนี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย บอกเลยว่าสุดยอดนกสองตัวนี้ เดี๋ยวผมจะช้ำเบิ้งครับผมจะช้ำแล้วผมจะเลี้ยงไว้ ให้ได้สักอายุดีๆครับผมอายุกงดีๆผมค่อยสิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพัฒนาการไปเรื่อยๆครับผม ดูว่าเขาสิไปในแนวทางไหนครับผมสิเลี้ยงได้บ่ สิเป็นต่อบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับผม สองตัวนี่แหละครับผม เบิ่งเด้อพี่น้อง ถืกตาถืกใจผู้ใดบ่ แต่สำหรับผมไลฟ์กับบ่เท่าไหร่นะพี่น้อง ปกติ บ่มีของดีอิหยังครับพี่น้อง แต่ว่าเสียงเขานี่ อื้อหือ สะดุ้งหูครับพี่น้อง สะดุ้งเลยล่ะครับพี่น้องเสียงนี่ อื้อหือ บาดหูบาดใจคนเล่นนกครับผมคนชอบนกด้วยกันนี่โอ้โห บอกเลยว่า ต้องเอาให้ได้ครับพี่น้อง ต้องเอามาเป็นนกต่อเลยนกสองตัวนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้พี่น้องเด้อนี่แหละครับผม ฝาก พี่น้องไว้ว่าผมที่ช้ำนกสองตัวนี้ มันที่ออกมาในรูปแบบใดครับผม มันที่ออกมาในรูปแบบใดนกทินนี่ครับผม นกทินนี่ผมก็บ่เคยเลี้ยงครับผมบ่เคยเอาไปเลี้ยงเลย ยังบ่ทันได้เคยมาครับ แถบนี้ ติดชายทะเลเลยครับผม ติดชายทะเลชะอำครับผม ห่างจากทะเลผมห่างอยู่ประมาณสัก กิโลกว่าๆครับผม ถึงทะเล อยู่ในแถบป่าโกงกางครับพี่น้อง นกสองตัวเนี้ย <coughs> นี่แหละครับผม ทรงหัวงามดีครับผม หัวกลมมนดิกนกกุกเดียวเด้อพี่น้อง นกหนึ่งกุกเสียงกลางไปใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเสียงกลางๆเลยครับผม กลางๆนวลๆครับผม แต่คารมจิ๊บ จิ๊บทั้งสองตัวเลย ต้องจิ๊บปากครับพี่น้อง เรียกว่าคารมนี่ คลิปนี้ก็ ฝากไว้พี่น้อง เบิ้งครับผมคอยดูไปน้ำกันครับผมครับผม คลิปนี้ก็คือสรุปคลิปให้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพอได้คิดฮอดคิดถึงกันครับผม ฝากกดติดตามให้ผมเนี่ยเด้ออาจารย์ สุขูสุคนครับผมทั้งเซียนใหม่เซียนเก่าครับผม อาจารย์เพิ่มมีหยังกะที่ คอยท้ายไปให้เบิ้งเรื่อยๆครับผม <coughs> อากาศเปลี่ยนพี่น้อง ไอเอาห้องไอแฮกแล้ว คลิปนี้ก็ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม สวัสดีครับ